สวัสดีครับพบกับครูมนัสอีกครั้ง ในช่อง YouTube ของโรงเรียนบ้านนามกุยนะครับช่วงนี้ก็จะอยู่ในภาคเรียนที่สองนะครับของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับครูก็มีคลิปมานำเสนอสื่อนวัตกรรมนะครับสื่อตัวนี้นะครับมีชื่อว่าวงล้ออวัยวะภายใน ของมนุษย์นะครับสื่อนี้สามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาในระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกนะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะครับในห้องเรียน อ่านะครับเดี๋ยววันนี้ครูก็จะมีสื่อนวัตกรรมมา อ่าให้นักเรียนได้ทดลองสื่อเรื่องนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นเรื่องอวัยวะภายในนะครับของร่างกายจะมีจะเป็นรูปแบบของรูปภาพนะครับรูปภาพนะครับรูปภาพอันนี้คืออะไรอ่านะครับลองลองให้นักเรียนช่วยกันตอบ
สมอง
อ่าสมองนี่คืออะไรครับ
ปอด
ปอดนี่คืออะไรครับ
ตับ
ม้าม ม้ามนี่คืออะไรครับ อ่านะครับนี่คืออะไรครับ
ลำไส้
ลำไส้เล็กนะครับ ไต
กระเพาะ
กระเพาะ
ลำไส้ใหญ่
ลำไส้ใหญ่
ตับ
ตับอ่อน
หัวใจ
อาหัวใจอ่านี่นี่คือตัวอย่างนะครับให้นักเรียนนะครับครูก็จะมีแบบนี้ให้นักเรียนนักเรียนก็จะนะครับเห็นรูปภาพนะครับพอเห็นรูปภาพเสร็จครูก็จะอธิบายเพิ่มเติมว่าหัวใจมีลักษณะรูปร่างเป็นอย่างไรมีขนาดเท่าไหนอ่านะครับอย่างเช่นหัวใจมีขนาดเท่ากับอะไรครับ
กำ
อ่ากำมือของเราอ่านะครับอันนี้คือหัวใจหัวใจมีหน้าที่อะไร หัวใจมีหน้าที่อะไรครับ
มีหน้าที่สูบฉีดเลือด
อ่านะครับหัวใจมีหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายอันนี้คืออ่านะครับ ตัวอย่างนะครับสื่อนี้อ่านะครับทำอะไรได้ให้นักเรียนไปเรียนรู้เพิ่มเติมกับเพื่อนๆนักเรียนก็จะอ่านลองถามเพื่อนดูออกมานำเสนออย่างเช่นแบ่งกลุ่มกันห้าคนสี่คนก็แล้วแต่นะครับนักเรียนก็จะนั่งกันอ่ะหัวหน้าหนึ่งคนถามเพื่อนว่าอ่ะสมองอ่านี่คืออะไรครับสมมติอันนี้คืออะไรปิดไว้ก่อนอันนี้คืออะไร
สมอง
อ่าสมองอ่าใช่ไหมอ่าใช่เพื่อนก็ถามว่าสมองมีหน้าที่อะไรอ่า สมองมีหน้าที่สั่งการอ่าสั่งการสั่งนะครับมีมีหน้าที่คิดอ่ามีหน้าที่สั่งการสั่งร่างกายนะสั่งส่วนอวัยวะต่างๆของร่างกายนะครับไปเลี้ยงอ่านะไป สั่งอวัยวะต่างๆไปทำงานอ่านะครับอันนี้คือสมอง หรืออย่างเช่นอ่าปอด ปอดมีหน้าที่อะไร
หายใจ
อ่านะครับหายใจอ่าหายใจอ่าแบบนี้นะครับแบบนี้อันนี้คือนักเรียนก็ไปถามเพื่อนๆได้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มอ่านะครับแล้ว ครูก็จะแบ่งกลุ่มเสร็จปุ๊บก็จะมีหัวหน้าหนึ่งคนอ่านะครับถามเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะช่วยกัน ตอบอ่านะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับปฏิบัติดูนะครับ
ลำไส้ใหญ่
อะไร
ตับอ่อน
อะไร
ตับอ่อนเนี่ย
อ่ะถูก แล้วนี้ล่ะ
หัวใจ
หัวใจเอาไว้ทำอะไร
สูบฉีดเลือด
โอเค แล้วนี้ล่ะ
สมอง
สมองเอาไว้ทำอะไร
บังคับร่างกาย
แล้วอะไรต่อ
พิษ
หัวใจ สมอง ปอด ม้าม ตับ ลำไส้เล็ก ไต กระเพาะอาหาร ลำไส้ใหญ่ ตับอ่อน หัวใจ
คลิปการสอนอวัยวะภายในของมนุษย์นะครับได้จบลงไปแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อตัวผู้ปกครอง ต่อตัวคุณครูต่อตัวนักเรียนเองนะครับผมหวัง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียนนะครับสามารถนำคลิปนี้นะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไปต่อยอดในการเรียนในระดับที่สูงขึ้นได้นะครับและ ผมก็จะมีคลิปวิดีโอมานำเสนอแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากนะครับฝากช่อง YouTube ของโรงเรียนบ้านนำมะกุยนะครับ ผมก็จะนำคลิปวิดีโอนะครับนวัตกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์มา นำเสนอในช่อง YouTube ของโรงเรียนบ้านนำมะกุยอยู่เรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคณะครูต่อตัวผมนะครับในการนำเสนอคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ